สิให้ปุ้ยกินผู้เดียวแหละพี่น้อง
อืม
ย้านเลาบ่มีหมู่ เฮ็ดเองนี่ล่ะ
สวัสดีครับพี่น้องปองปายอาน้องนุ่งสุภูสุขคนครับผมบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับมื้อนี้แรกนี่ครับพี่น้องพร้อมสาวปุ้ยครับ
จ้า ปุ้ย จุผักจ้า
ในจุ๊ผักจ้ามื้อนี้ครับมาเล่นเซนครับมากินข้าวปุ้นมาบุญพระเบลมาฟังเศรษฐหาขาดน้ำ <laughs> ฟังเทศมหาชาติพี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นมื้อนี้ครับพี่น้องได้กินข้าวปุ้นน้ำยา ไก่ครับบ่แม่นแม่ไข่ดอกพี่น้อง
ไก่บ้าน
มา
ว่า
ฟังเทศมหาตานำกันพี่น้องเอ้ย
<laughs> เอาตัก
โอ้ย ดีใจหลายที่ได้กินข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
ว่าสิให้น้องแท็กมากินเป็นหมู่พ่อ น้องแท็กไปเฮ็ดงานส่งอาจารย์อยู่จ้า
ให้น้องปุ๋ยมาก่อน
<laughs> บัดรุ่นก็จั่งอั่น
มาเลยครับแฟนคลับสุขุสุขคนครับมากินข้าวปุ้นน้ำกันมาเนี่ยมากินกับบ่าวปุ้ยสาวปุ้ยครับ
อ้ายปุ้ย อ้ายปุ้ย
มาฟังเสียงมหาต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 าแฟนสะดุดพี่น้องเอ้ย หอมกับปุ้นเลยห่วยอดบ่ได้
ตอนไก่แม่นสิเอาไว้ข้างนะจ้ะนี่
นี่ไปตาท่อนเถอะ มาเด้อแฟนคลับสุขุสุขคนครับ
มาเด้อจ้า
ผู้ใดเนี่ย บอกเพิ่นน้ำเนี่ย
มาเด้อจ้าคุณนิตยา
ไปอีก
อันแม่พรอันขอนแก่นจ้า
แม่พ่อนขอครับจัดให้เลยพี่น้องเนี่ย ว่าบ่าวปุ้ยจัดให้แม่พ่อนในเด้อพะนะ เราบ่สำบายครับเรามาหาหมออยู่แถวบลบือเราก็สิช่วงให้เศร้าแล้วละบาดเนี่ย ไปกินข้าวปุ้นน้ำบ่าวปุ้ยพี่น้องเอ้ย ไล่หนีฝูงบินต่ำ อุ้ย
มาคักมาแหน่ มื้อกินลาบอันงัวซอยจุคือบ่มีอ้ายปุ้ย
จากเบิ่งใดบุ มอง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 อาปากกับเลย มาเด้อแฟนครับสุขุสุขคนครับบัดเอากิ่งได้บัดนี้ ไปจะเพื่อนอันนี้ บินมาอย่างไรฮะ อุ้ย บ้าเอาดีทละเนาะพี่น้อง
กลุ่มใส่รถล่ะ
เอาเลยตามสบาย ให้ละสอนเฮา น้ำยาไก่ครับพี่น้อง
พักก่อน ผักเกษตร
มื้อนี้โล3 ขีดครับพี่น้อง ผู้เดียวจัดหนักจัดเต็ม แม่พ่อนบอกว่าบ่าวปุ้ยจัดให้แม่ในเด้อพะนะ จัดให้ครับพี่น้อง โอ้ย ลูกบินตำน้ำลายแท้เนาะ ติมฐานหมอกอกเลย
ปุ้ย ปุ้ย ขอหัวใจเลยบ่
ฮะ ขอหัวใจ ดู
ขออะไรบ่
เอามาทีละ เอาเลยหายโอ้ตาดีตาอุตส่าห์เสียงเอาจ้าตอนกับปูนเต็งไว้ยังเลี้ยวเห็นอยู่พี่น้องเลย
หัวใจไก่พี่น้อง
ผักทั่วครับมากระเสียครับพี่น้องแถมพริกผงลงไปอีกพี่น้องว่าจูจัดจัดจุด มันมาจังไดฝูงบินตำตัวนี้เนาะ เอา ตัวอื่นมาผู้เดียว มาเด้อครับบาทนี่เอาจริงเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
ไล่หนีไล่หนีแมงวัน สวยเข้ากันพี่น้องเอ้ย
มื้อกินซอยจุ๊คือบ่มีเนาะ
จักทางใดบ่ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มือลอยลายลอยลายอยู่ถึงน้ำแกงแล้วต้องข้าวปุ้นเลย
ก็สิให้ปุ้ยกินผู้เดียวแหละพี่น้อง ย้านเลาบ่มีหมู่ เพิ่นว่ากินอั่นข้าวปุ้นอั่นคู่กันให้เบิ่งแหน่ ก็เคียงกันโลดแหล้วพี่น้อง
บ่เป็นหยังบ่ทันมีแนวแซ่บ ปะโถผู้ใดเฮ็ดน้ำยาคือแน่นอนแท้วะ
เฮ็ดเองนี่ล่ะ
โล2ขีดเด้อพี่น้องบ่าวปุ้ยลำผู้เดียวเลย
อ้าวอ้าวพี่น้อง
มันเป็นไดตัวนี้เนาะ
คัด <laughs> เครื่องแซ่บไหมพี่น้อง มันอยากน้ำตาล ตั้มปิ้งสูงใช่ไหม ทุลักทุเลแน่เลยจ้ะ
เห็นแมงวันมาสิฟาดหัวกันปั๊วเลย แปลกตัวนี้เนาะ กินได้ก็แซ่บแน่พี่น้องเอ้ย
มาตัวเดียวอีหลีแต่ละ ใครก็มาหลายตัวอยู่ดอกว่า
บ่ถืกมูลแล้ว แซ่บบ่
แซ่บจ้า ข้าวปุ้นกินคำหน่อยมันบ่แซ่บเลย มันข้าวปุ้นต้องน้ำท่วมมัน ข้าวปุ้น น้ำท่วมเส้นมันแซ่บ เวลาก็ขอแน่ปุ้ย ขอน้ำหน่อย ขอน้ำหน่อย ขอน้ำนะ
ขอน้ำอยู่
น้ำนี่ไหม น้ำยา
เติมน้ำหน่อยพี่น้อง สาทางบีบไปใส่ เกิดไปบ่เราเกี่ยวสูบน้ำมันดูดอก โอ้จูดจาดขนาดพี่น้องเลย
กินข้าวปุ้นนำกันเด้อจ้ะ ตั้งกับสมองผู้ว่าน
จัดให้เด้อแม่พร โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ลางคนขอมาเฮาก็เฮ็ดให้บ่ได้เด้อจ้ะ ขอ อาหารที่พวกเฮาสิกินได้นะ ขออาหาร เมนูอาหารที่พวกเฮากินบ่ได้
นั่งเนี่ย
เอ้ยบ่ได้เพิ่นบอกให้เฮากิน ขออภัยหลายๆจ้ะ
โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง
เอ้ามาแล้วจิ
แล้ว
ไปอีกบ่
โอ้ย ขอทานไฟเลยพี่น้อง
แขนต้นใส่ผัก
มันยังจะเคิงโลป่ะ
<chuckles> หมดแล้วเราสองคนนี่
2 โลพอดี ค่ามาค่าสร้างพี่น้องเลย
หยัง
ข้าวปุ้นหมด2 โลเลย คุณแถม2 ขีด
น่ะ
มา พูดโล
มาเด้อผู้ตันหยาหยาหยานี่พุ่น
เขามาส่งนะ
หือ
เขา
หือ ปีแมงขับเฮายังบ่
ตาเกียกกันพี่น้อง
ปีแมงขับไปไสบุ
เขาใส่น้ำแกงพี่น้อง
โอ้ย
ผักขนาดเลย
ขออนุญาตเถอะ
<coughs>
แต่พักข้างแน่พี่น้อง แม่มันเป็นผู้จับเป็นผู้อันนี้เอง อ้าว
ว้า
ไปเปลืองหัวไก่บ่
ตื่นแต่เช้าบ่
น้องตื่นแต่เช้า เฮ็ดเวียกแต่เช้า
มาแม่นมันจะบ่ได้หยอกกัน
สิไปหยอกกันเฮ็ดหยังหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็บ่แม่นยามหยอกกันเดะยามมื้อเช้า
เอา อ๋อแล้วเหรอ
<chuckles> หยอกยามอื่น
หยอกยามใดก็สิบ่ได้
เว้ยดีขนาด
พี่คิงหันไปพ้อกันแล้วอรุณสวัสดิ์จ้ะ
<chuckles> ยังพ้อกันอิหยังจักเที่ยเนาะนะ
บ่แม่นหันขี้อันหันหน้าไปพ้อกันบักขอกใส่หัวโผแล้ว <laughs> เฮ้ย
บักกอกจั่งหัวจั่งใดเนาะหาเว้าไปทั่วเนาะเพิ่นก็ได้
จักแล้ว
มันบาปหาเฮ็ด ผู้หาเลี้ยงจั่งซั้นได้จั่งใด
ฮอดดอก มันบาปไม่ค้านใส่รถติ
อือฮึ พอแล้ว
เอาเด้อพี่น้องเอ้ย ไอ้โถ่คือเหมือนว่ะ
แค่เหลือเติด <chuckles> แซ่บหลายจ้ะ <chuckles>
ไอ้ก็สนามฟุตบอล
จั่งใด อั่น ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าทุกการติดตาม
โอ้สุดยอดพี่น้อง
ขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจให้ บ่าวปุ้ยจุ๊ผักมาตลอดเด้อพี่น้องอยู่นำกันไปโดนๆเด้อจ้า เฮาก็สิทยอยเฮ็ดให้ ผู้ใดขอมาเฮาเฮ็ดได้เฮาก็สิเฮ็ดให้เฮาเฮ็ดบ่ได้ เฮาก็เฮ็ดบ่ได้เด้อพี่น้อง
ว่าเฮ็ดบ่ได้เพราะว่าหยังติ
แม่นคันเราบ่สามารถสิเฮ็ดได้เฮาก็บ่อยาก ฝืนเจ้าของแหมพี่น้อง
แน่บ่มีเงินซื้อ
บ่แม่น
<laughs> บ้าบังแป้ง เฮ็ดดอกให้
โอ้ยลูกก็บอกให้ทาเนาะแม่ทาแป้งว่าซั้นนะ
เอา บ่เป็นหยังเนาะธรรมดาเนาะเฮียแตกเฮียแตน
ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้า บ่าวปุ้ยจุ๊ผัก
จูผักครับผม
เป็นช่องสำรองของอีสานบ้านนกน้อยจ้า
ฝากหัวใจดวงน้อยอันจุกิ้วนำมาได้พี่น้องมื้อนี้ไว้ส่ำนี้กันพี่น้องคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่โชคดีมีความสุขผมบ่าวปุ้ยพร้อมแม่วันศิลป์ครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
บ่าวปุ้ยสาวปุ๋ยจ้า
จูผักเด้อคัน
สิหลงอั่น
ขอจะเดิน
หวัดดีจ้า
ดูมือสองมือ
บ่
เดี๋ยว มาพ่อเจอไหมพี่น้อง